มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ทางส่องบ้านคนดัง จะชวนทุกท่านไปชมบ้านของอดีตนางเอกสาวสวย อย่างนิ้งกุลสตรีศิริพงษ์ปรีดากันค่ะ ซึ่งคุณนิ้งนั้นเธอมีครอบครัวใหญ่แบบชาวไทยเชื้อสายจีน เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีทั้งอาม่า อากง ลูกๆหลานๆ ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นสีเปลือกไข่ อยู่ในโครงการหมู่บ้านนันทวัน ย่านวัชรพล รอบรั้วบ้านปลูกต้นไม้พุ่มเป็นแนวรั้ว มีสนามหญ้าหน้าบ้าน เป็นสวนสไตล์อังกฤษ และชุดโต๊ะเก้าอี้สีขาวให้ได้นั่งเล่นในสวน ส่วนมุมนี้ก็มีม้านั่งด้วยเช่นกัน ทั้งยังมีบ่อปลาคาร์ฟในบริเวณหน้าบ้าน ใกล้ๆกันนั้นก็เป็นโรงรถอีกด้วย เราไปชมภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ประตูหน้าบ้านมีขนาดใหญ่สีขาว ภายในบ้านดูกว้างขวางโอ่อ่า มีความหรูหราคลาสสิก ส่วนพื้นเป็นหินแกรนิต สำหรับห้องนั่งเล่น มีโซฟาขนาดใหญ่ ตกแต่งเรียบหรู ติดเครื่องปรับอากาศแบบฝังเพดาน นอกจากนี้ยังมีเฟอร์นิเจอร์ลุยส์หรูหรามากๆเลยค่ะ สำหรับห้องพระจัดเรียงพระพุทธรูปและสิ่งที่คนในครอบครัวนับถือเอาไว้อย่างสวยงาม ส่วนมุมนี้เป็นชั้นหนังสือพร้อมโซฟาและโต๊ะกลางสีขาว และใกล้ๆกันมีโต๊ะทำงานอีกด้วย และห้องครัวนั้นก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นห้องน้ำตกแต่งหรูหราด้วยหินอ่อน มีอ่างอาบน้ำและแชนเดเลียร์ห้อยอยู่ข้างบนอีกด้วย สำหรับห้องนอน หัวเตียงมีโคมไฟ ตกแต่งสไตล์คลาสสิกเช่นเคย เป็นบ้านหลังใหญ่ ตกแต่งสไตล์หรูหราคลาสสิก ทั้งยังดูอบอุ่นมากๆอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ